สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์เกาหลีของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า It's Okay to Not Be Okay เรื่องหัวใจไม่ไหวอย่าฝืน ตอนที่ แปด สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ หลังจากคังแทตัดผมให้มุนยองเสร็จเรียบร้อย คังแทชมว่าสวยมาก ทำให้มุนยองยิ้มดีใจแก้มปริ เช้าวันรุ่งขึ้น ในขณะที่ทานข้าว คังแทบอกว่ามุนยองตัดผมทำไม ผมยาวสวยกว่าอีก คังแทพยายามเตะขาพี่ชายไม่ให้พูด แต่คังแทก็ยังพูดต่อ ทำให้มุนยองโมโห เช้าวันนั้นเอง มุนยองให้กุญแจรถคังแทไป เพราะอยากให้คังแทกลับบ้านมาไวๆหลังเลิกงาน เมื่อถึงโรงพยาบาลจิตเวช รุ่นน้องบ่นว่าเหนื่อยจากการทำงานกะดึก คังแทจึงถามว่ามีอะไร รุ่นน้องตอบว่า พ่อมุนยองอาละวาดอีกแล้ว เดินตรงทางเดินกลางดึก และอยู่ดีๆก็ตะโกนเหมือนคนเสียสติ หลังจากนั้น คังแทไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้พ่อมุนยอง พ่อมุนยองพึมพำว่า เพลง คลีเมนไท เมื่อดูแลพ่อมุนยองเรียบร้อย ผอ.สั่งให้คังแทนำตัวผู้ป่วยหญิงชื่อ อกนัน เข้ามาพบผอ.เมื่อพบกัน ผอ.ถามอกนันว่า เวลาเที่ยงคืนได้ไปไหนไหม อกนันตอบว่า เธอก็เดินเข้าห้องน้ำตามปกติ ไม่ได้เห็นพ่อมุนยอง ผอ.จึงถามกลับ ระหว่างที่เดินไป ได้ร้องเพลงอะไรหรือเปล่า อกนันปฏิเสธทันที ว่าไม่ได้ร้องเพลงอะไรทั้งนั้น ผอ.จึงปล่อยตัวอกนันไป ทางด้านซังอิน ให้เลขาไปสืบเรื่องจูลี ทำให้รู้ว่าจูลีอยู่กับแม่ แล้วบ้านก็ยังจำนองอยู่ ซังอินจึงไปหาแม่จูลีที่โรงพยาบาล แล้วขอจ่ายค่าเช่า เพราะไม่มีที่อยู่ในเมืองนี้ แม่จูลีจึงให้ซังอินเช่าอยู่ด้วยกัน โดยให้ซังอินอยู่กับแจซู ส่วนเลขาอยู่กับจูลี วันต่อมา มุนยองถามซังแทว่าจะไปไหน ซังแทบอกว่าจะไปกินอาหารที่ร้านอาหารจีนกับคังแท และไปทำงานต่อที่ร้านพิซซ่า มุนยองจึงตามไปด้วย ระหว่างที่นั่งกินร้านอาหารจีนนั้น ทำให้คังแทนึกถึงในวัยเด็กที่แม่พาเขามากินที่นี่ หลังจากนั้นทั้งสองจึงส่งคังแทไปทำงานที่ร้านพิซซ่า ก่อนคังแทไปทำงาน มุนยองชวนคังแทไปกินกาแฟสักแป๊บ และระหว่างที่อยู่ในร้านกาแฟนั่นเอง มีแฟนคลับหนุ่มคนหนึ่งสังเกตเห็นมุนยอง และจำได้ว่าเป็นนักเขียนโกมุนยอง จึงเดินเข้ามาทำความรู้จักและทำตัวสนิทสนม เมื่อคังแทเห็นดังนั้น จึงโมโหมากๆ ที่มุนยองไปสนิทแบบนั้น เมื่อออกจากร้านกาแฟ มุนยองถามว่าคังแทหึงเหรอ คังแทรีบปฏิเสธทันที แล้วเดินทางไปทำงาน ในระหว่างวันนั้นเอง คังแทพบว่ามีสองผู้ป่วยชายหญิงที่มีความรักต่อกัน ซึ่งผิดกฎของโรงพยาบาล ผู้ป่วยชายขอร้องให้คังแทไม่บอกเบื้องบน คังแทจึงบอกว่า รีบรับการรักษาให้หายดี แล้วออกไปมีชีวิตคู่ เมื่อคังแทกลับถึงปราสาท ในคืนนั้นเอง คังแทเรียกหาพี่ชายตน แต่เมื่อไปห้องนอน พบว่าซังแทกำลังทะเลาะกับมุนยองอยู่ เพราะทั้งสองฝ่ายแย่งตุ๊กตาที่คังแทมอบให้มุนยอง ซังแทไม่ยอมให้ เพราะคังแทเคยมอบให้เขาแล้ว จนทำให้ทั้งสองดึงตุ๊กตาจนหัวหลุดจากตัว คังแทบอกให้ทั้งสองหยุด แล้วคืนตุ๊กตามา ทั้งสองจึงคืนแล้วแยกย้ายกันไป ซังแทหลบอยู่ในตู้เสื้อผ้า คังแทจึงไปอธิบายให้ฟังว่า เห็นซังแทไม่ได้ใช้แล้ว จึงให้กับมุนยองที่จำเป็นต้องใช้ ซังแทจึงตกลงแบ่งปันให้กับมุนยอง หลังจากคุยกับซังแทเสร็จ คังแทจึงไปนั่งเย็บตุ๊กตาอยู่ชั้นล่าง มุนยองจึงเดินเข้ามาต่อว่า แต่คังแทบอกว่า ซังแทมอบให้คุณแล้ว ไม่ต้องโมโหแล้วนะ มุนยองจึงไปนอนบนตักคังแทและเผลอหลับไป วันต่อมา มุนยองกลับไปทำงานที่โรงพยาบาลจิตเวชตามปกติ เพราะคังแทไปขอให้ผอ.อนุญาตให้สอนต่อ แล้วจะทำงานที่ผอ.มอบหมายให้ มุนยองจึงไปคุยกับผอ.และรู้เหตุผลที่เธอกลับมาสอนได้อีก อีกทั้งผู้ป่วยต่างเรียกร้องให้มาสอน โดยวันนี้มุนยองสอนเรื่องโฉมงามกับเจ้าชายอสูร ซึ่งมุนยองได้สอนว่า เพราะเจ้าชายอสูรเห็นแก่ตัว เลยจับหญิงสาวมาขังไว้ ไม่ให้หนีไปไหน แต่มีผู้ป่วยหญิงคนหนึ่งเถียงว่า เพราะความรักต่างหากที่ทำให้ทั้งสองคนอยู่ด้วยกัน หลังจากเสร็จการสอน อดีตสามีของผู้ป่วยหญิงมาขอพบเธอ เธอก็ยอมให้พบ ระหว่างที่นั่งพูดคุยกัน ผู้ป่วยหญิงวิ่งหนีออกมาที่สวน อดีตสามีจึงวิ่งตามมา เธอบอกว่าเธอไม่สามารถกลับไปคบอดีตสามีได้อีกแล้ว เพราะเธอมีคนรักอยู่ที่นี่ และจะใช้ชีวิตร่วมกันเมื่อออกจากที่นี่ เมื่อได้ฟังดังนั้น อดีตสามีกำลังจะตบไปที่หญิงคนดังกล่าว มุนยองที่นั่งอยู่ตรงนั้นพอดี จึงขว้างกระป๋องใส่ แล้วเข้าไปปกป้องผู้ป่วยหญิงคนดังกล่าว จนเธอถูกชกเข้าไปหนึ่งหมัด คังแทเห็นดังนั้น จึงรีบเข้ามาชกชายคนดังกล่าว และจะเข้าไปซ้ำ แต่หัวหน้าพยาบาล รุ่นน้อง รวมถึงผู้ป่วยหญิงได้ห้ามไว้ก่อน คังแทจึงยั้งมือไว้ แล้วเดินเข้าไปดูอาการมุนยอง แล้วถามว่าเจ็บไหม เมื่อเหตุการณ์คลี่คลาย ผอ.เรียกประชุมเรื่องนี้ จนมีผลสรุปว่า คังแทจะถูกพักงานและไม่ได้เงินเดือน คังแทจึงไปเก็บของ แล้วออกจากโรงพยาบาล เดินไปทางมุนยองที่นั่งรออยู่ พร้อมทั้งบอกว่า เพราะการไม่อดทนครั้งเดียว ทำให้เขาพังได้ขนาดนี้ และบอกว่า ฉันอยากไปเที่ยวเล่นกับเธอ และทั้งสองก็ยิ้มอย่างมีความสุข จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่แปด สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เนื้อหาสนุกมากครับ ไม่รู้ว่าอกนันจะมีความเชื่อมโยงกับพ่อมุนยองยังไง และฉากคังแทต่อยตอนท้ายเรื่อง เหมือนพระเอกได้ปลดปล่อยสิ่งที่อัดอั้นมานาน แสดงได้ดีมากครับ ผ่านไปครึ่งซีซั่นแล้วนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ